สบายดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาพ้อกับสาวใหญ่พาเพลินนะคะ มื้อนี้ก็สาวใหญ่นะคะ มาทักทายสบายดีกันนะคะ มื้อนี้ก็มานำเสนอเมนูที่สาวใหญ่สิมาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินนะคะ ก็คือมาเฮ็ดซุปผักนะคะ มื้อนี้ก็เฮ็ดซุปผักแซ่บๆนะคะ มีผักหลายอย่างหลายชนิดนะคะ เฮ็ดแบบใส่แบบว่าเฮ็ดคือเฮาเคยเฮ็ดหั้นแหละนะคะ เพราะว่าสาวใหญ่เองก็มักกินกับข้าวแบบนี้นะคะ แนวใดก็มักกินเบิดหั้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดซุปผักนะคะ แบบบ้านๆเฮาแซ่บๆนะคะ ใส่ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินบ้านเฮานะคะ แบบคั่วแล้วนะคะ หอมๆนะคะ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งกันเลย ไปกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือผักนะคะ ที่เฮาสินำเอาไปต้มนะคะ นี่เด้ มีผักกาดนะคะ มีผักกาด แล้วก็อันนี้จะเป็นผักอีสังเขาเอิ้นว่า ผักหอมเปรย์นะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่เด้นะคะ ชีใบเลื่อย ตัวนี้ผักกาดดอกเฮานะคะ นี่เด้ กาดดอก แล้วก็อันนี้ยอดฟักทอง ก็คือยอดหมากอื้อ บ้านเฮาเอิ้นว่ายอดหมากอื้อ หรือว่ายอดฟักทองนะคะ นี่นะคะ และอันนี้จะเป็นผักหนอกนะคะ หรือว่าใบบัวบกนะคะ นี่ ก็มีหนึ่งชนิด สองชนิด สามชนิด สี่ชนิดนะคะ ต่อมาก็เอามาเบิ่งอันนี้ อันนี้หมากแข้งนะคะ หรือว่าบักเขือพวงนะคะ เฮาสิมาต้มใส่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ นี่เฮาสิมาเอาบักเขือพวงลงค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเฮาก็มาเอาผักลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงที่ว่าเฮาตำนะคะ เฮาตำแล้วก็สิมาใส่ซุปผักนะคะ มื้อนี้บ่มีในงานนะคะ ได้ถั่วมาตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนตำบ่ได้เบิ่งซ้ำจ้ะ ตอนนี้ผักของเฮาก็สุกแล้วนะคะ ผักที่ว่าเฮาต้มสุกแล้วนะคะ บัดนี้เฮาก็สิมาตักนะคะ ตักผักมาสีกเป็นตอนน้อยๆน้อยๆนะคะ เพื่อเฮาสิไปเฮ็ดซุปค่ะ ตอนนี้เฮาก็ตักผักแล้วนะคะ บัดนี้เฮาก็สิมาหั่นๆ มันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ อันนี้ผักชี ผักชีต้นหอมนะคะ เฮาสิมาซอยใส่ซุปผักค่ะ เฮาสิมาซอยใส่นะคะ เด้ผักหอมตัวเฮาซอยแล้วนะคะ เฮาก็สิมาเทใส่นะคะ อันนี้เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มความนัว อันนี้ชูรส หรือว่าผงนัวนะคะ เติมใส่อีกหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัว อันนี้พริก พริกป่น ปกติพริกเฮาสิต้มเอานะคะ แต่วันนี้เฮาบ่มีพริกต้ม เฮาก็เลยเอาพริกป่นใส่เอาก็ได้คือกัน อันนี้เฮาสิมาใส่ถั่ว เทถั่วลิสงลง ถั่วลิสงที่ว่าเฮาตำลงนะคะ อันนี้เฮาก็สิมาขยำมันนะคะ เพื่อให้มาคลุกให้มันเข้ากันนะคะ ขยำมันให้มันเข้ากันนะคะ เพราะว่าเฮาปรุงเบิดแล้วเด้ อิหยังก็เฮาก็ปรุงเบิดแล้วนะคะ ตอนนี้เฮาก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เด้ มันก็สิออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ซุปผักบ้านๆ ของเฮานะคะ แซ่บนัวนะคะ ใส่ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงที่มันเฮาคั่วแล้ว หรือว่าเฮาอันนั้นแล้ว มันสุกแล้วนะคะ บัดนี้เฮาก็สิพากันไปกินข้าวนะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันบัดนี้นะคะ เพราะว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ บัดนี้เฮาก็มากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวกับซุปผักนี่เด้ มะเขือสุก วันนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พบพ้อกันใหม่บัดหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมสาวใหญ่พาเพลินตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มาติดตามเบิ่งติดตามชมนะคะ มาติดตามชมนะคะ มักก็กดไลค์นะคะ ถืกใจก็กดแชร์เด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวใหญ่พาเพลินเด้อค่ะ เพราะว่าสาวใหญ่พาเพลินพอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าสาวใหญ่เองก็เฮ็ดคลิปเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะ ออกมาตลอดเลยเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนะคะ คลิปเฮ็ดกับข้าวกินบ้านๆ ของเฮานะคะ แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนบ้านนอกหั้นแหละ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนะคะ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มาทำงานอยู่ในเมืองในนา แต่ว่ากับข้าวกินของเฮานะคะ ก็ยังกินกับข้าวแบบบ้านๆ เฮา ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฮาหั้นแหละ กับอิหยังก็แบบบ้านๆ เฮาคือเก่านะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นบ้านๆ เฮา แต่ว่าเฮาก็แค่มาใช้ชีวิต มาขายเหื่อขายแฮง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ ว่าซี้ซะนะคะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ พอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวใหญ่ก็สิจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ